อ่ะ มาดูนี่ หลังจากที่เราจุ่มน้ำยางนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือการเคาะนะ เคาะให้มันออกให้เยอะที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จุ่มแค่รอบเดียว เราจะจุ่มอีกหลายหลายรอบ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ายางจะไม่ติดตัวโมนะ มันติดแน่นอนนะครับ เคาะออก อ่ะ เคาะไปเรื่อยๆเลยนะ อ่ะ หลังจากที่มันออกจนหมดแล้ว สังเกตดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ฟองอากาศ หลังจากที่เราเคาะเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือหาอะไรแหลมๆมาจิ้มฟองอากาศออก นี่เห็นไหม จิ้มออกนะครับ นะ เขี่ยๆดูมันจะมีฟองอากาศซ่อนอยู่นะครับ เห็นไหมตรงตา นี่นะครับ อ่า ถามว่ามีผลต่อ action ไหม ไม่มีครับ แค่มันจะไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเราก็ได้ทำแล้วก็ทำให้มันสวย ให้มันมีมาตรฐานขึ้นมานะครับ นี่เขี่ยออกนะ เขี่ยออกก่อนนะครับ แล้วค่อยไปจุ่มน้ำส้มสายชูนะ ไม่งั้นถ้าไปจุ่มน้ำส้มสายชูแล้ว เราจะกลับมาแก้ไขแก้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเขี่ยออกให้หมดนะ ตรงเนี้ย อ่า เช็คให้เรียบร้อยทุกจุดทุกซอกทุกมุม จุดที่มันน้ำยางเข้าไม่ถึงแบบนี้เราเติมนะครับ เอาจุ่มน้ำยางแล้วมาเติมนะครับเนี่ย เติม อ่า อ่า ฝั่งนี้ก็เติม นี่แบบนี้นะครับ จุดในน้ำยางเข้าไม่ถึงเราก็เติมเข้าไปนะ อ่า หลังจากเช็คจนหมดแล้ว เรามาดูใต้ท้อง นี่ตรงตัวหนังสือตรงปากนะครับ เราก็เคลียร์นะครับ นี่เห็นไหมจิ้มไปพวกนี้ฟองอากาศทั้งนั้นเลยนะ อืม จิ้มออกให้หมดนะครับ ไล่ไปทุกตัวทุกจุดนะครับ ถามว่ามันออกหมดไหม มันก็ไม่หมดหรอก แต่ว่าเราเขี่ยให้มันได้มากที่สุดอะ ให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เวลาเราทำชิ้นงานของเราจะได้ออกมาสวยๆนะครับ อืม อ่า ลองเกลี่ยดูปุ๊บ อ่า เกลี่ยดูแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเจอนูนๆกลมๆนี่คือฟองอากาศนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วตรงปากนี้เติม อ่า เห็นไหม นี่ เสร็จแล้วเราค่อย แล้วเราค่อยไปจุ่ม อ่า น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อให้ยางเซ็ตตัว อ่า แล้วก็ไปตาก แค่นี้แหละ ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ต้องสังเกตและใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องละเอียดนิดนึงนะ